แม่ชีนุ่มนิ่มกับพระพลยังไม่จบนะคะ
อืม ไม่จบ
Big Surprise
หลาย ถอนหายใจ
แต่ผมแต่ก่อนผมอาจจะเดินรอบวัดได้ เดี๋ยวนี้ผมเดินรอบวัดไม่ได้แล้ว เพราะทุกคนจะเข้าใจว่าผมไปหาคุณ ผมไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า พอมาวันหนึ่งเราจะปิดกั้นเส้นทางตัวเองกัน เราทำจนทำให้เราเจอกันไม่ได้ ผมอยากเจอหน้าน้ำริน ผมก็ได้แต่ นึกถึงความรู้สึก นึกถึงภาพเขา นึกถึงตอนที่เขาพาแม่มารักษา ใช่ไหมที่สิบเอ็ดใช่ไหม เป็นวันแรก วันไหนเป็นวันที่ผมเปิดสิ่งคุณ ที่ผมมีความสุขมากๆ เพราะผมไม่มีความระแวง มีความรู้สึกว่าผมได้เปิดบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ทั้งกายทั้งใจ ใจที่บริสุทธิ์ แต่ก่อน ผมไม่เคยหลั่งข้างใน ผมต้องมาจุดธูปขอปู่ ขอหลั่งข้างในกับเขา ตอนจะมีอะไรกับเขา ผมก็จุดธูปขอปู่ ขอให้ผมได้สร้างบุญบารมีกับเขา ขอให้ปู่ได้อย่าได้ปิดกั้นเส้นทางของผม ถ้าปู่อนุญาต แสดงว่าผมสร้างต่อได้ ผมจำคำอธิษฐานผมวันนั้นได้เลย ผมไม่อยากเจอโยม ผมก็ต้องทำ ผมไม่มีกำลังใจที่จะสู้อะไรเลย ผมทำเหมือนคนไม่มีหัวใจ ผมเคยบอกคุณว่า ผมรักน้ำลิน น้ำลินเขาเอาหัวใจผมไปข้างหนึ่ง ปู่ใช้แก้วกับพระธาตุเจดีย์เอามาอีกข้างหนึ่ง มันเชื่อไหมแม้แต่พ่อแม่ผมยังไม่ได้หัวใจผมเลยนะ ผมไม่รักพ่อไม่รักแม่นะ แต่ผมทำเพราะหน้าที่ ผมไม่มีความผูกพันกับคนที่ทำร้ายชีวิตผม